วันนี้เรามาแนะนำระบบสเปรย์เพื่อซ่อมใต้ฝากระโปรงแล้วก็ที่วางอะไหล่ที่เป็นสนิมนะครับ สินค้าตัวแรกที่เราแนะนำนะครับก็คือ Body Anti-Seal 770 นะครับเป็นน้ำยาเช็ดคราบอเนกประสงค์นะครับคราบยางมะตอยคราบอะไรต่างๆเนี่ยเช็ดได้หมดเลยครับเป็นแบบสเปรย์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะแนะนำก็คือ P961 1KH Primer นะครับอันนี้มีสีในตัวสีนี้เป็นสีเทาสว่างนะครับสามารถพ่นกันสนิมว่าเป็นสีในตัวได้เลยนะครับ แล้วก็กระดาษทรายที่ใช้ก็จะมีเบอร์ 600 นะครับแล้วก็เบอร์ 800 ใช้ 2 เบอร์ แล้วก็มีสกอตไบรท์เทานะครับช่วย เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานกันเลยครับ อันนี้จำลองกรณีเรามีคราบกระดาษกาวนะครับ สมมุติเราลอกกระดาษกาวแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นคราบเหนียวๆอยู่นะครับ คราบกระดาษกาวตัวนี้ก็จะทิ้งคราบกาว ซึ่งตัวนี้ primer หรืออะไรก็พ่นไม่ติด เราก็จะใช้ 770 นะครับ ฉีดไปที่คราบกระดาษกาวนะครับ ฉีดสักพักหนึ่งนะครับ คราบกาวเวลาโดนน้ำยาเช็ดคราบแล้วเนี่ยก็จะละลายตัวนะครับ อย่างเงี้ยครับคราบกาวก็จะหลุด พอเราใช้คราบกาวหลุดแล้วเนี่ยเราก็ใช้ กระดาษทรายเบอร์ 600 นะครับ พอขัด 600 เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นกระดาษทรายเนี่ย ก็จะลึกนิดนึงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ใน H Primer เนี่ยสามารถกลบได้แล้วนะครับ เบอร์ 600 นะครับ ก่อนพ่น H Primer เราก็พ่น เช็ดคราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช็ดคราบเสร็จแล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เช็ด ครับ เช็ดเสร็จก็รอแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะจำลองนะครับว่าชิ้นงานนี้เป็นชิ้นที่เราทำงานนะครับ ต้องการพ่นสี ส่วนชิ้นงานด้านล่างเราไม่ต้องการทำงานนะครับ เราจะปิดไว้ ปิดเป็นกล่องไว้นะครับ นะครับอันนี้ชิ้นงานนะครับ ครับ เช็ดให้ทั่วก่อนนะครับ ขัดกระดาษทรายให้ไม่มีคราบเงา ถ้าเป็นสนิมนะครับ เราก็ขัดสนิมให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ดูแล้วงานน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้น้ำยาเช็ดคราบอีกครั้งหนึ่งครับ ฉีดที่ชิ้นงานนะครับ เพื่อป้องกันคราบมันที่มีอยู่นะครับ แล้วก็คราบน้ำมันคราบฝุ่น เพราะคราบน้ำมันคราบฝุ่นพวกนี้สีก็จะไม่สามารถกลบตัวได้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เช็ดนะครับ นี่ครับคราบน้ำมันคราบสิ่งสกปรก นะครับ เช็ด ผ้าเช็ดเน้นให้เป็นผ้าสีขาวนะครับทำให้เราจะเห็นคราบได้ง่ายเช็ดจนกว่าจะไม่มีสีดำนะครับ ก็จะรู้ว่าชิ้นงานสะอาดไม่มีฝุ่น ครับชิ้นงานเวลาเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะไม่มีคราบมันอันนี้พร้อมพ่นเราใช้เป็น P961 H Primer นะครับเป็นสีเกรย์นะครับเป็นสีอ่อนนะครับเหมาะสำหรับพวกสีบอลสีขาวเราก็ใช้ลักษณะนี้พ่นเข้าไปที่ชิ้นงานก่อนพ่นนะครับเขย่ากระป๋องนะครับให้ลูกบอลลูกกลิ้งวิ่งนะครับ ให้ลูกกลิ้งวิ่งให้ดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะฉีดไปที่ชิ้นงานนะครับ พร้อมนะครับ ห่างประมาณ 25-30 เซนติเมตรนะครับแล้วก็กดไปที่ชิ้นงาน อันนี้เที่ยวแรกครับพ่นไปโปรยนะครับ พ่นไปโปรยเที่ยวแรกก็จะมีเนื้อสีเทากบคลุมๆนะครับแล้วก็ทิ้งเที่ยวประมาณสัก 3-5 นาทีเที่ยวพ่นเที่ยว2ครับ หลังจากทิ้งเที่ยวแล้วนะครับก็จะดูความด้านของชิ้นงานนะครับถ้าสีมีความด้านเราก็เริ่มพ่นเที่ยว2เดี๋ยวเรามาพ่นเที่ยว2นะครับ ก็ฉีดนะครับในส่วนที่เราต้องการกบมิดขอบๆนะครับฉีดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับ พอ2เที่ยวแล้วก็จะได้เนื้อฟิล์มนะครับ ของตัวสีเทา P961 นะครับ ครับหลังจากพ่นแล้วทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะครับสินค้าก็จะมีความด้านเราเช็คจากกระดาษกาวนะครับถ้ามือลูบแล้วไม่ติดก็คือว่ามีความด้านเดี๋ยวเราจะเปิดดูชิ้นงานนะครับที่เราพ่นไปเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ชิ้นงานที่เราพ่นไว้นะครับ ครับชิ้นส่วนตัวรถของเราก็จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็มี สารกันสนิมนะครับแล้วก็มีการยึดเกาะนะครับแล้วก็มีสีในตัวนะครับ ก็ สามารถเป็นสีรถแล้วก็อยู่ในใต้ฝากระโปรงใต้ที่วางยางอะไหล่หรือชิ้นส่วนเหล็กอื่นๆที่เราต้องการพ่นสีพื้นโดยไม่ต้องพ่นสีต่อนะครับก็จะมีความเงา นิดๆนะครับมีความเหนียวตัวของสี ครับ ก็วันนี้ก็ตอบคำถามของ ช่างสีนะครับที่อยากรู้ว่าจะทำสียังไงนะครับไม่มีปั๊มลมทำได้ครับของบริษัท LK Auto ครับ